สวัสดีค่ะอยู่ช่องมะเฟืองไทยแลนด์วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะทุกคน นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็จะเป็นของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ว่าประเทศไทยตอนนี้ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ประเทศไทยตอนนี้ของเรานะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ รวมอยู่ที่ เจ็ด รายนั่นเองนะคะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ ก็รวมยอดสะสมผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหมดของประเทศไทยนะคะ รวมอยู่ที่ สามพันยี่สิบห้า รายนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะยังไม่พบผู้เสียชีวิตค่ะ ก็รวมผู้เสียชีวิตนะคะ ก็รวมอยู่ที่ ห้าสิบหก รายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะรักษาหายเนี่ยรักษาหายเพิ่มนะคะ อีก สี่ รายก็รักษาหายรวมทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นของประเทศไทยนะคะ ที่เรานำมาฝากกันเนาะ นั่นเดี๋ยวเราจะไปดูของทั่วโลกตอนนี้กันบ้างนะคะ ว่าทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั่วโลกตอนนี้นะคะ มียอดสะสมผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยรวมอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันยี่สิบห้า รายนั่นเองค่ะ แล้วก็รักษาหายแล้วนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ เสียชีวิตรวมทั้งหมดทั่วโลกนะคะ รวมอยู่ที่ สามแสนสามพันแปดสิบสอง รายนั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาดู สิบ ประเทศติดเชื้อสูงสุดทั่วโลกกันบ้างนะคะทุกคน ประเทศแรกนะคะยังคงเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะทุกคน นั่นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบหก รายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ รวมอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสอง รายค่ะ รักษาหายแล้วก็รวมอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบเจ็ด รายนั่นเองค่ะทุกคน นี่ก็คืออันดับหนึ่งนะคะ นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ เราจะไม่รอช้านะคะ จะไปต่อกันที่อันดับสองกันเลยค่ะทุกคน อันดับสองนะคะ นั่นก็คือประเทศสเปนนั่นเองนะคะทุกคน สเปนนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ มีผู้ติดเชื้อรวม สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบหก รายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตของประเทศสเปนเนี่ยรวมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะ รักษาหายแล้วนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหก พันสี่ร้อยแปดสิบ รายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันดับสามนะคะทุกคน อันดับสามเนี่ยก็จะเป็นประเทศรัสเซียนะคะ รัสเซียเป็นอันดับสามนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ เสียชีวิตของประเทศรัสเซียนะคะ รวมอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้า รายค่ะ ประเทศรัสเซียนะคะ รักษาหายแล้วเนี่ยรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ รายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันดับสี่นะคะ นั่นก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ อังกฤษนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก รายค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ แล้วเราก็จะไปดูกันนะคะ คือผู้เสียชีวิตของประเทศอังกฤษค่ะ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสิบสี่ รายค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเทศอิตาลีค่ะ เป็นอันดับห้านะคะทุกคน อันดับห้า ประเทศอิตาลีอยู่อันดับห้านะคะ แล้วก็วันนี้ประเทศอิตาลีนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง รายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าสิบหก รายนั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปดูผู้เสียชีวิตของประเทศอิตาลีนะคะ อิตาลีเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด รายค่ะ แล้วก็รักษาหายแล้วนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด รายนั่นเองค่ะ แล้วก็มี ต่อไปก็จะมีอันดับ ต่อไปที่เราจะไปดูอะค่ะ ก็จะเป็นอันดับหกนะคะทุกคน อันดับหกค่ะที่เราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ นั่นก็คือประเทศบราซิลนั่นเองนะคะทุกคน บราซิลจะเป็นอันดับหกนะคะ ตอนนี้นะคะ บราซิลมีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ สองแสนสองพันเก้าร้อยสิบแปด รายค่ะ มีผู้เสียชีวิตของประเทศบราซิลนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะ รักษาหายแล้ว เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอันดับเจ็ดนะคะ อันดับเจ็ดนั่นก็คือประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ฝรั่งเศสนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสิบ รายค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูผู้เสียชีวิตของประเทศฝรั่งเศสกันบ้างค่ะ ฝรั่งเศสนะคะ มีผู้เสียชีวิตนะคะ อยู่ที่ ส หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รายค่ะ รักษาหายแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยห้า รายนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประเทศที่แปดแล้วนะคะ นั่นก็คือประเทศเยอรมนีค่ะ ประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะ เยอรมนีเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ แล้วก็เสียชีวิตของประเทศเยอรมนีนะคะ เสียชีวิตรวมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ รักษาหายแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อย รายนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นประเทศที่เก้าค่ะ ประเทศตุรกีนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า รายค่ะ ผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า รายนั่นเองค่ะทุกคน ประเทศตุรกีนะคะ ประเทศตุรกีเนี่ยเสียชีวิตรวมอยู่ที่ สี่พันเจ็ด รายนั่นเองค่ะ แล้วก็รักษาหายแล้วของประเทศตุรกีนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันสามสิบ รายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประเทศอิหร่านนะคะ อันดับสิบค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด รายค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งหมดของประเทศอิหร่านนะคะ รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสาม รายค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมอยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายค่ะ ประเทศอิหร่านนะคะ รักษาหายแล้วรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้า รายนั่นเองค่ะทุกคน นี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ทุกคน ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะเชื้อไวรัสตัวนี้มันค่อนข้างที่จะน่ากลัว ไม่ค่อนข้างอะ น่ากลัวเลยนะคะทุกคน ก็เชื้อไวรัสคนตัวนี้นะคะ มันน่ากลัวก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ห้ามออกจากบ้านเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลมพัดใส่หน้าเต็มๆเลยค่ะ